นี่เป็นภาพบรรยากาศของสวนอาหารป่าฝนคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทสวนอาหารบรรยากาศสวนป่าใกล้ตัวเมืองมหาสารคาม ที่มีการจัดพื้นที่ภายในสวนอาหารไว้อย่างหลากหลายและลงตัว ซึ่งภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพบรรยากาศของบุคลากรทางการศึกษา ในจังหวัดมหาสารคามจำนวนประมาณ 120 คนกำลังนั่งรับประทานอาหาร ภายในลานโดมของสวนอาหาร ในโอกาสที่มาจัดอบรมสัมมนาทางการศึกษา ภายในสวนอาหารป่าฝนสำหรับสวนอาหารป่าฝนคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นสวนอาหารขนาดใหญ่ที่รายล้อมด้วยบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ทั้งต้นไม้ลำธารสระน้ำและน้ำตกจำลอง พร้อมทั้งออกแบบสถานที่เพื่อรองรับประชาชนที่มารับบริการไว้อย่างหลากหลายรูปแบบ เช่น ห้องประชุมสัมมนา ห้องอาหารที่มีในรูปแบบทั้งห้องปรับอากาศ และในบรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบายแบบธรรมชาติ ห้องจัดเลี้ยงคาราโอเกะที่มีให้เลือกหลายแบบ ทั้งแบบเป็นกลุ่มใหญ่และแบบเป็นส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีลานจัดกิจกรรม เป็นลานโดมขนาดใหญ่ และโซนเครื่องดื่มเบเกอรี่ ห้องน้ำสะอาดสวยงาม และได้ออกแบบให้กลมกลืนกับบรรยากาศของสวนป่า โดยเจ้าของผู้ประกอบการสวนอาหารป่าฝนคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทได้กล่าวว่า ต้องการสร้างสวนอาหารแห่งนี้ให้เป็นสวนอาหารที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้ และบรรยากาศความเป็นธรรมชาติที่ร่มรื่น มีทั้งต้นไม้ ลำธารสระน้ำ และน้ำตก และทำจุดเช็คอินถ่ายรูปประทับใจ กระจายอยู่ภายในสวนอาหารไว้หลายจุด ซึ่งหลังจากเปิดสวนอาหารจนถึงขณะนี้ประมาณ 1 ปีกว่าๆ ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในจังหวัดมหาสารคาม และจากต่างจังหวัด ทั้งที่เป็นกลุ่มขนาดใหญ่ กลุ่มเพื่อนฝูง และครอบครัว โดยสวนอาหารป่าฝน ตั้งอยู่ริมถนนสายมหาสารคาม101อยู่ห่างจากตัวเมืองมหาสารคามไปประมาณ 5 กิโลเมตร เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 093 380 8666 ครับ